ว่าไงอะ เจ็บป่ะ พี่ยักษ์เจ็บป่ะก็จะมา unbox ดูนะคะเพิ่งสั่งเครื่องอบฆ่าเชื้อไปนะคะ ของ Toshino อันนี้ยังไม่เคยเห็นมีคนรีวิวเลยก็เลยซื้อมาใช้ดูเพราะว่า เวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย จับมือถือกุญแจคีย์การ์ดอะไรอย่างนี้เรากลัวเชื้อโรคไงเราก็อยากได้เครื่องที่มาฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC อะค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะแกะออกมาเขาก็จะมีแถมร่มให้นะคะ1คัน แล้วก็ตัว นี่คืออะไรนะ เขาแถมตัว แปรงปลั๊กมาให้ เป็นปลั๊กอย่างเงี้ยค่ะปลั๊กกลม มาให้ของ Toshino นี่สั่งซื้อผ่าน Shopee นะคะ ได้โค้ดส่วนลดแล้วก็ได้ราคาช่วง flash sale แล้วก็ เป็น ในกล่องเขาก็จะมีตัว warranty นะคะ ให้ มันเป็นเครื่อง Baby UV Sterilizer นะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะเห็นพวกขวดนมให้ลูกอะไรอย่างนี้ฆ่าเชื้อของเล่นให้เด็กๆใช่ไหมแต่พวกไม่มีลูก มีแต่ลูกหมา ลูกหมา2ตัว นะแม่ที่อยากเอาไว้แล้วก็ไม่แค่ทำแบบนี้สิไม่แค่ นี่นี่นี่ทำแบบนี้นี่ค่ะมีลูกอยู่2ตัว ว่าไง โอ้ โหพอแล้วพอก่อนอันนี้นี่ก่อนยักษ์นั่งดียักษ์ยักษ์เอ้ย โอเค นี่ค่ะก็จะวุ่นวายอย่างนี้นิดนึงแป๊บนึงยักษ์ อันนี้ฟ่งอ่ะ เห็นตอนไปเลี้ยงหลานมาเห็นที่เขามีเครื่องอบฆ่าเชื้อ เขามีลูกไงแล้วก็มีเครื่องอบฆ่าเชื้อของยูมูมั้งฟ่งไปเช็คราคามาราคาเกือบหมื่นเราก็มาดูแบบราคาที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันซึ่งเราใช้คงใช้แค่อย่างเดียวก็คือฆ่าเชื้อกุญแจบ้านฆ่าเชื้อแบบพวกมือถือคีย์การ์ดก่อนเข้าบ้านอย่างเงี้ยฆ่าเชื้อสัก 10-15 นาทีเราอาบน้ำเสร็จก็เอาออกใช้ได้เราไม่อยากเช็ดแอลกอฮอล์บ่อยๆ ก็เลยซื้อฆ่าเชื้อมาผ่าน Shopee ก็ซื้อผ่านเพจ Toshino เลยค่ะ ราคาตอนนั้นเห็นเขาขายอยู่ 3,990 อันนี้ซื้อตอนราคา flash sale นะคะ ตอนนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ flash sale อยู่ที่ 2,000 นิดๆแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดของตัวเองแล้วก็ โค้ดส่วนลดของตัวเองแล้วก็โค้ดส่วนลดของ KTC เอาคะแนน KTC ไปแลกเป็นคะแนน ส่วนลดกับ Shopee ก็เลยได้มา ในราคาที่พันนิดๆเองจาก 3,000 กว่านะแล้วก็ได้ราคา flash sale ก็ลดได้เยอะหลายพันเลยแหละ แกะมาหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเขาเขียนไว้ว่าเป็น Baby UV Sterilizer นะคะ สามารถมาเป็น Sterilizer ก็คือฆ่าเชื้อแบบแสง UV แล้วก็อบแห้งเป็น auto แล้วก็ Storage นะคะ ยังไม่รู้วิธีการใช้เหมือนกันแต่ น่าจะใช้ไม่ยาก เพราะใช้แค่ ฆ่าเชื้อโทรศัพท์อย่างเดียว โอเคก็จะมาเปิดกล่องนะคะ อันนี้ก็จะมีวิธีการใช้ให้นะคะ คู่มือวิธีการใช้ให้ เป็นยังไง ตัวลัง แขนเขาแบบแน่นมาก ดึงยากมากเลยนะเนี่ย โอเค ต้องเขย่าขึ้นมานะคะเนี่ย ถึงจะได้ ก็จะมี Auto Sterilizer Dry แล้วก็ Storage นะคะ นี่ค่ะ หลังจากถอดตัวถุงนะคะ ก็จะมี Auto ปุ่ม Auto Sterilizer Dry แล้วก็ Storage นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ Fhung Fhung ซื้อมาแค่ฆ่าเชื้อ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ พวกมือถือกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะขี้เกียจฉีดสเปรย์เช็ดหน้าจอมือถือหลังจากกลับบ้านไงว่าแบบ กลัวมือถือแบบอะไรน้ำแอลกอฮอล์ขังอะไรเงี้ยค่ะ สายไฟก็จะเป็นอย่างนี้ ไฟสองรูอย่างเงี้ยค่ะ ตัวข้างในนี้เขาทำจากสแตนเลสนะคะ แสงเป็นแสง UVC นะคะ ใช้หลอดไฟ เป็นของ Philip เผื่อเพื่อนๆถามนะคะว่าตัวเครื่องขนาดเท่าไหร่นะคะ Fhung ก็จะเอาไม้บรรทัดมาทาบให้ดูนะคะ ขนาดตัวเครื่องความกว้างนะคะ ประมาณ 9 นิ้วครึ่งได้ค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะ ก็9 นิ้ว 9 นิ้วครึ่งได้อะค่ะ ความสูงนะคะ นี่ประมาณคร่าวๆนะคะ ไม่เป๊ะนะ ประมาณ 8 นิ้วครึ่งได้ค่ะ ความกว้าง ความยาว 9 นิ้วครึ่ง แล้วความสูงประมาณ 8 นิ้วครึ่งนะคะ เครื่องเล็กกระทัดรัดพอดีไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ Fhung ก็จะเอา iPad ของแม่นะคะ มาวางให้ดูว่าประมาณไหน นี่ค่ะ นี่เป็น iPad Air นะคะ ลองดู ใส่ iPad Air คุณแม่ลงไปไม่ได้นะคะเนี่ย iPad Air 2 ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่มือถือกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์เนี่ยค่ะใส่ได้ ก็ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเครื่องนี้มันใหม่มากๆ Fhung ก็ตอนซื้อมาก็ซื้อเพราะอยากได้เครื่องอบฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC นะคะ ของ Toshino เนี่ยค่ะ detail เขาก็จะบอกอยู่ว่า เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เขาบอกว่าเป็นเครื่องอบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV มีโหมดการทำงานหลากหลาย ใช้ได้ทั้งฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย หรือจะใช้สำหรับอบแห้งอุปกรณ์ต่างๆก็ทำได้ ใช้ได้กับขวดน้ำเด็กของเล่นเด็กอุปกรณ์ต่างๆของเด็ก หรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือรีโมทรถยนต์ก็สามารถใช้โหมดฆ่าเชื้อได้ ผนังด้านในเป็นสแตนเลส 304 เป็น food grade นะคะ แล้วก็ขนาดที่เขาบอกนะคะ เป็น 28 คูณ 28 คูณ 28 แต่เมื่อกี้แม่ฟงวัดความกว้างความยาวได้ 29 คูณ 29 แล้วก็หลอดนะคะ เป็นหลอด UVC นะคะ ปุ่ม dry นะคะสำหรับการอบแห้งอุปกรณ์เท่านั้นไม่มีการฆ่าเชื้อใช้เวลา 41 ถึง 51 นาที 2 โหมด Sterilizer สำหรับฆ่าเชื้ออุปกรณ์เท่านั้นไม่มีการอบแห้งใช้เวลา 11 ถึง 16 หรือ 21 นาทีนี้แล้วแต่เราจะอบประมาณเท่าไหร่ 11 นาที 16 หรือ 21 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โหมด auto สำหรับการอบแห้งอุปกรณ์และฆ่าเชื้ออุปกรณ์เวลาที่ 51 หรือ 61 นี้แล้วแต่เรานะคะ โหมด Storage นะคะสำหรับการเก็บรักษาและฆ่าเชื้อภายใน 72 ชั่วโมง หลักๆโฟก็คงใช้เป็นโหมด Sterilizer นะคะสำหรับฆ่าเชื้ออุปกรณ์เท่านั้นไม่มีการอบแห้งนะคะนี่ค่ะ ปุ่มก็จะมีตัว Auto Sterilizer Dry แล้วก็ Storage นะคะเขาบอกว่าปุ่มแรก Auto นะคะ Auto ใช้สำหรับ การอบแห้งอุปกรณ์และฆ่าเชื้ออุปกรณ์มีตั้งแต่ 51 กับ 61 นาที แล้วก็ Sterilizer นะคะสำหรับฆ่าเชื้ออุปกรณ์เท่านั้นไม่มีการอบแห้ง มีตั้งแต่ 11 นาที 16 นาที 21 นาทีนะคะ แล้วก็ปุ่ม dry นะคะ ปุ่ม dry สำหรับการอบแห้งอุปกรณ์เท่านั้นไม่มีการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ storage นะคะสำหรับเก็บรักษาและฆ่าเชื้อภายใน 72 ชั่วโมง ซึ่งหลักๆเหตุผลแรกที่ฟ่งซื้อมาก็เพื่อฆ่าเชื้อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ทุกวันหลังจากไปข้างนอก พวกคีย์การ์ดกุญแจบ้านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ่งก็คงใช้เป็นการ อบฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC นะคะ เป็นตัว Sterilizer นะคะ กลับมาก็ เอาเข้าเครื่องเลย อบที่ 16 นาทีหรือ 21 นาทีอะไรเงี้ย ก็อบทิ้งไว้แล้วเราก็ไปอาบน้ำทำนู่นทำนี่ พออบเสร็จปุ๊บเครื่องเขาก็จะร้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาใช้ได้งานได้ปกติ เพราะช่วงโควิดนี้เราก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เราหรือกุญแจบ้านเราไปโดน เชื้อโรคอะไรมาบ้างค่ะ ก็ แนะนำนะคะ หรือว่าใครที่มีลูกเล็กนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำขวดน้ำเด็กของเล่นเด็กอุปกรณ์เด็กของเด็กอะไรอย่างนี้ พวกรีโมททีวีบ้านหรือว่า ของเล่นเด็กที่เป็นอะไรอะตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยสามารถเอามา ฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นโหมด auto นะคะ ก็แนะนำแต่ปัจจัยแรกเลยที่ฟ่งซื้อมาก็คงแค่ฆ่าเชื้อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตัวนี้อย่างเดียวเลยใช้ปุ่มนี้เป็นหลักเลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น ของเครื่องยี่ห้อ Toshino นะคะ เป็นเครื่องอบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV Sterilizer รุ่น UV-01 จะมารีวิววิธีการใช้เครื่อง Toshino นะคะ ที่ฟ่งซื้อมาเพราะอยากจะฆ่าเชื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กุญแจคีย์การ์ดหลังจากกลับบ้าน เพราะไม่อยากใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดหน้าจอโทรศัพท์ iPad กุญแจแล้วค่ะ ขี้เกียจเอามาเช็ดก็เลยซื้อเครื่องอบฆ่าเชื้อมาเลยค่ะ โอเค อย่างแรกนะคะ ก็เป็นปลั๊กอย่างนี้นะคะสองเต้านี้ก็เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ไฟค่ะ เปิดเครื่องนะคะ หลักๆเลยที่ฟ่งจะซื้อมาใช้ก็คืออยากจะฆ่าเชื้อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้งานหลังจากกลับบ้านหรือไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเอามือถือนะคะกดเข้าไป ปิดเข้าลงมานะคะ กด Sterilizer นะคะ มันจะมี 11 นาที 16 นาที 21 นาที แต่ฟ่งจะใช้แค่ 11 นาทีนะคะ นี่ค่ะ กด 11 นาที เครื่องก็จะทำงานมีไฟหมุนข้างบนนะคะ เราก็จะมารอ 11 นาทีค่ะ
115 ปี
โอเค หลังจากเครื่องเขาร้องนะคะ เราก็มาเปิดเครื่อง มือถือแล้วก็โดนฆ่าเชื้อเรียบร้อย เราก็สามารถกลับมาใช้งานได้ อย่างรู้สึกอบอุ่นใจว่าสะอาดปลอดภัยไม่มีเชื้อโรคจากภายนอก นะคะ ช่วงโควิดก็แนะนำค่ะ หลังจากเรากลับมาจากข้างนอกนะคะ อย่างแรกเลยฟงก็ต้องฆ่าเชื้อโทรศัพท์ให้แม่แล้วก็ กระเป๋าตังค์นะคะ ใส่เข้าไปเลย มือถือ ใส่เข้าไปเลยค่ะ กระเป๋าตังค์ แว่นตาแม่ บัตรประชาชนแม่ เมื่อกี้แม่ไปทำธุระแล้วก็มือถือเครื่องหนึ่งโอเคค่ะ ปิดฝา ก็กดปุ่ม sterilize เพื่ออบฆ่าเชื้อนะคะ ตั้งไว้ที่ 21 นาทีเลยค่ะ ก็รอเครื่องทำงานนะคะ หลังจากหมด 21 นาทีเครื่องทำงานเสร็จเครื่องก็จะร้องนะคะ แล้วไฟก็จะดับลง ทีนี้เราค่อยเอามือถือออกมาใช้งานได้ ตามปกติเลยค่ะ อุ่นใจมากไม่มีเครื่องนี้ จากฟ่งกลับมาจากข้างนอกนะคะฟ่งก็จะฆ่าเชื้อก่อนเลยนะคะ ก็จะเปิดฝา ใส่กระเป๋าตังค์ลงไปค่ะ นี่กระเป๋าตังค์ ใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่ง แล้วก็ ฆ่าเชื้อเลยค่ะ เพราะว่ามือถือฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว กด sterilize 11 นาทีค่ะ ไฟเขาก็จะขึ้นทำงาน แล้วก็รอให้เขาร้องนะคะ รอให้เครื่องเขาร้องว่าเครื่องจะดับ แล้วไฟก็จะดับนะคะ